นุ่นวรนุชเปลี่ยนไปเป็นสาวผมสั้นทำเอาชาวเน็ตกรี๊ดกันสนั่นไอจีอีกแล้ว เมื่อนางสาวหน้าหวานอย่างนุ่นวรนุชภิรมย์ภักดี ออกมาเปลี่ยนลุคใหม่สาวเท่สุดเฟี้ยวด้วยลุคผมหน้าม้างานนี้ก็ทำเอาเพื่อนพี่น้องๆพี่ในวงการบันเทิงกระหน่ำเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบ ประมาณว่าหล่อในลุคนี้ดูดีสุดๆ ลุคผมสั้นก็เหมาะกับสาวนุ่นดีนะคะเนี่ยสำหรับนุ่นวรนุชนั้นเป็นนักแสดงชาวไทย เป็นบุตรสาวของปรีชาวงศ์สวรรค์กับระเบียบวงศ์สวรรค์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มีพี่น้องทั้งหมด ห้า คน จบการศึกษาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์และศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต คณะวิทยาจัดการนิเทศศาสตร์ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงโดยการชักชวนของแก้วพรีเมียร์ และแสดงละครเรื่องแรกก็คือปอบผีฟ้าทางช่องเจ็ดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คู่กับนุติเขมาโยธิน และต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ไฮโซ ว่าต๊อดปิติภิรมย์ภักดีเป็นชายชาติสิงห์หญิงใดหมายจับไม่มีทางได้แอมเขาหรอก แต่สำหรับนางเอกหน้าหวานอย่างนุ่นวรนุชวงศ์สวรรค์แล้วสาวๆพากันกล่าวขวัญว่านุ่นนานจะได้กลายเป็นซินเดอเรลล่าที่น่าอิจฉาได้แฟนรวยแบบไม่ต้องไขว่คว้า เทวดาก็นำมามอบให้ไม่ต้องไปแย่งใครให้เสียราคากุลสตรี ทั้งๆที่อยู่กันคนละวงการ นุ่นต๊อดรักกันได้เพราะว่าได้พ่อสื่อชั้นดีอย่างดูสัญญาดุนากรซึ่งตอนนั้นนุ่นวรนุชทำพิธีกรรายการเจาะใจดูสัญญาเห็นนุ่นหัวใจว่างและเพิ่งเลิกรากับคนรักเก่าเขตฐานทัพไปได้ไม่นานก็เลยแนะนำนุ่นต๊อดให้คบหาดูใจกันจากรักเล่นๆกลายเป็นรักแท้ให้แม่มาขอต๊อดได้แสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเขาไม่ได้มารักหลอกๆหรือเกาะดังแต่ตอนนั้นรักจริงหวังแต่งแต่ก็ใช่ว่าเส้นทางความรักของทั้งคู่นั้นจะโรยด้วยกลีบกุหลาบช่วงแรกที่เปิดตัวกันว่าเป็นแฟนนุ่นก็เจอข่าวกระหน่ำบางก็บอกว่านุ่นอยากมีสามีรวยจนตัวสั่นอยากจะชุบตัวเป็นไฮโซจนได้ฉายาคุณนายฟองเบียร์เพราะว่าในช่วงที่นุ่นคบกับเธอนั้นเธอก็ได้เปลี่ยนไปในหลายเรื่องทั้งการใช้ของแบรนด์เนมทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าชื่อซื้อเพชรพลอยทองคำเก็บไว้เก็งกำไรจนหลายๆคนก็หมายหัวว่านุ่นนี่แหละเศรษฐีนีตัวจริง กาลเวลาคงเป็นเครื่องพิสูจน์ได้เพราะว่านุ่นสามารถเข้านอกออกในหัวใจและคนในบ้านของต๊อดได้เป็นอย่างดีแม่ต๊อดพี่ชายต๊อดเต้สันติภิรมย์ภักดีก็ยังออกมาการันตีว่านุ่นนั้นน่ารักหากมาเป็นศรีภรรยาของน้องชายที่บ้านไม่มีใครรังเกียจและที่สุดไฮโซหนุ่มทายาทสิงห์ตอนปิติภิรมย์ภักดีก็หอบทรัพย์สินทองมั่นทั้งแหวนเพชรเจ็ดกะรัตเครื่องเพชรสร้อยทองและเช็คตังมูลค่ากว่าห้าสิบล้านไปสู่ขอนางสาวดังนุ่นวรนุชวงศ์สวรรค์เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และฉลองสมรสกันในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ท่ามกลางความร้อนระอุของเมืองในขณะนั้น ผ่านมาหลายปีความรักของทั้งคู่ก็ยังคงประคับประคองกันมาด้วยดี และยังคงทำหน้าที่สามีภรรยาก็ได้อย่างงดงามน่าชื่นชมค่ะ